สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง
มาถึงช่วงคุยข่าวชวนคุย เอ๊ะ คุยข่าวชวนอ่านดีกว่า
ดีค่ะ
นะชวนอ่านหนังสือกันนะครับ เพราะว่าการอ่านคือการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ปัจจุบันนี้เราเห็นห้องสมุดเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็หลากหลายประเภท ไม่ว่าห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดในโรงเรียนในชุมชน หรือว่าแม้แต่ห้องสมุดที่เป็นแบบโมบายเคลื่อนที่หรือว่าเรือเคลื่อนที่เราก็เคยเห็นมาแล้ว
ใช่ อืม
นะครับ เดี๋ยวนี้มีการพัฒนาเรื่องของห้องสมุดให้ผู้อ่านได้เข้าไปเรียนรู้มากยิ่งขึ้น แต่ว่าคราวนี้มีห้องสมุดอีกแบบหนึ่งที่ผู้อ่านสามารถที่จะเลือกหนังสือเข้าไปในห้องสมุดได้เอง
อืมอยากให้มีอะไรใช่ไหม
นะครับเป็นหนังสือที่เขาสนใจใช่ครับ
อยากให้ห้องสมุดนี้มีอะไรเลือกได้
ถูกต้องครับผมเออ
โอ้ ดีจังเลย เออ จบแล้วเหรอ
<laughs> จบแล้วต้องไปดูงานนี้กัน <laughs> ครับ
เอาไปดูภาพกัน โดยฝ่ายจัดการทรัพยากรสารสนเทศสำนักหอสมุดนะคะ
ครับ
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเขามีการจัดโครงการนี้ค่ะ
อือฮึ
สัปดาห์หนังสือวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เค ยู Book Fair
ครับ
เพื่อให้บริการทางวิชาการที่สอดคล้องกับหลักสูตรการเรียนการสอน แล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้ใช้บริการด้วย เริ่มแล้วนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า มกราคมนี้ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเทพรัตน์วิทยาโชติค่ะ และอาคารช่วงเกษตรศิลปการ สำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองค่ะ ปีนี้ก็จัดขึ้นปีที่สองแล้วนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้อาจารย์
ครับ
นิสิต แล้วก็บุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกหนังสือค่ะ ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ หนังสือต่างประเทศเนี่ยมีหมดเลย เพื่อส่งเสริมให้เกิดนิสัยรักการอ่าน
อือฮึ
แล้วก็ขยายโอกาสในการเลือกซื้อหนังสือจากสำนักพิมพ์ ร้านค้าหรือว่าผู้ผลิตโดยตรงด้วยอ่ะเราไปติดตามรายละเอียดของโครงการนี้กันค่ะ
ครับ
โครงการสัปดาห์หนังสือวิชาการของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เราจัดขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะคัดเลือกหนังสือแล้วก็ทรัพยากรสารสนเทศอะค่ะที่น่าสนใจนะคะเข้าสำนักหอสมุดเพื่อให้บริการแก่อาจารย์นักวิจัย แล้วก็นิสิตรวมไปถึงบุคลากรนะคะแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วย ซึ่งทรัพยากรสารสนเทศทั้งหมดที่เราคัดเลือกเข้ามาตรงนี้เนี่ยค่ะก็คือจะให้บริการอยู่ในสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้ค่ะ หัวใจสำคัญนะคะในการคัดเลือกทรัพยากรสารสนเทศเข้าห้องสมุดเนี่ยค่ะก็คือเรามุ่งไปที่ผู้ใช้บริการ ฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ค่ะก็คือกิจกรรมที่เราเปิดโอกาสนะคะให้กับอาจารย์ บุคลากรนักวิจัยนะคะรวมถึงนิสิตด้วยค่ะนิสิตทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาคัดเลือกหนังสือในงานนี้วิธีการก็คือเราเชิญนะคะร้านค้ามาออกบูธนะคะแล้วก็นำหนังสือที่น่าสนใจนะคะเอามาจัดแสดงแล้วก็อาจารย์นิสิตบุคลากรเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะมาเลือกดูหนังสือนะคะแล้วก็เลือกเปิดดูเล่มไหนถูกใจเนี่ยค่ะก็คือเลือกไว้ได้เลยสำนักหอสมุดก็จะคัดเลือกหนังสือตรงนั้นเนี่ยแล้วก็จัดซื้อให้ตามความต้องการค่ะการคัดกรองหนังสือนะคะหรือว่าการคัดเลือกหนังสือของหอสมุดเนี่ยนอกเหนือจากหนังสือวิชาการเนี่ยเราก็ยังคัดเลือกหนังสือที่เป็นองค์ความรู้ทั่วไปด้วยค่ะเพื่อเติมเต็มความรู้ให้กับนิสิตของเรานะคะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะอย่างหนังสือเล่มนี้ค่ะก็เป็นเล่มหนึ่งนะคะในหลายๆเล่มที่น่าสนใจมากเลยที่จะมีการเลือกซื้อเข้าห้องสมุดนะคะเหตุผลนะคะก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องแมลงวันผลไม้ซึ่งเป็นแมลงสำคัญนะคะของไม้ผลในเขตร้อนโดยเฉพาะในประเทศไทยแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือมีอาจารย์นะคะจากคณะเกษตรภาควิชากีฏวิทยาได้มาดูแล้วก็เลือกไว้แล้วนะคะเวลาอาจารย์มาเลือกเนี่ยค่ะอาจารย์ก็จะเลือกเสียบสลิปอันนี้ไว้นะคะ แล้วก็ระบุชื่อไว้ว่าใครเป็นคนเลือกอันนี้จะเป็นของดรวีรวรรณอมรศิริซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านแมลงศัตรูพืชนะคะก็มาเลือกหนังสือเล่มนี้ไว้ซึ่งดูแล้วอะค่ะก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่าเป็นหนังสือที่ตีพิมพ์ออกมาใหม่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาในเรื่องของแมลงศัตรูพืชในประเทศไทยโดยเฉพาะไม้ผลนะคะสำหรับพืชเขตร้อนค่ะ
เป็นการเปิดโอกาสให้นิสิตได้ เลือกในสิ่งที่สนใจด้วยตัวเองค่ะทำให้ มีความหลากหลายของหนังสือในห้องสมุดมากขึ้นด้วยค่ะ เลือก Capitalism อะค่ะทุนนิยม เป็นฉบับพกพาจะได้ทำให้ สามารถเข้าถึงความรู้ได้แบบง่ายดายมากขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ความรู้แล้วก็แบบว่าที่ไม่ใช่เหมือนในตำราค่ะ จะเป็นความรู้ที่ เอ่อสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายกว่า แล้วก็น่าอ่านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีที่นักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะครับก็ได้มาเห็น หนังสือจริงๆแล้วก็ได้รู้ว่าข้างในนี่มีเนื้อหาที่เขียนยังไงนะครับจะได้เลือกหนังสือได้อย่างถูกต้องนะครับอันดับแรกคือ ตรงกับสาขาที่ตัวเองสนใจสาขาที่ตัวเองเชี่ยวชาญหลังจากนั้นก็ไปอ่านในส่วนของ สารบัญทั้งหมดว่าผู้แต่งเนี่ย ได้ถ่ายทอดความรู้อะไรบ้างในในแต่ละเรื่องนะครับแล้วอันถัดมาก็คือเรื่องของการจัดเรียงวางหนังสือองค์ประกอบของหนังสือแล้วก็รูปภาพที่ดูจะเข้าใจง่ายในการนำมาให้นิสิตอ่านเป็นหลักก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ทางด้านเคมีนะครับที่เกี่ยวกับอาหารนะครับก็เป็นเทคนิคใหม่ๆแล้วก็การนำมาประยุกต์ใช้โดยเฉพาะ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆทำให้สามารถวิเคราะห์คุณภาพของอาหารได้ดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพทางด้านเคมี
แม่ห้องสมุดเลือกได้นี่ถือว่าเจ๋งนะ
ใช
นะครับ เพราะว่าจะตรงกับประโยชน์และตรงความต้องการของผู้อ่านจริงๆนะครับ
่
ที่สำคัญเนี่ยการอ่านหนังสือก็ถือว่าเป็นบ่อเกิดความคิดการเปิดมุมมองใหม่ๆในการใช้ชีวิตนะครับ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปได้นะครับสำหรับสัปดาห์หนังสือวิชาการประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เค ยู Book Fair เนี่ยเข้าไปเลือกเก็บไว้ในห้องสมุดของตัวเองก็ได้เนาะ
ใช่แล้ว
จริงๆทำบ้านตัวเองเป็นห้องสมุดก็ดีนะ
อื
นะครับผม
มใช่แล้วนะคะ
ตรงความต้องการนะครับ
นะคะ ก็ถ้าว่างๆก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านกันบ้างนะคะเข้าห้องสมุดกันบ้างนะคะ
อ่าฮะ
อย่างน้อยก็จะได้ไม่มีใครมาว่าคนไทยนะพี่บุ๊คใช่ป่ะว่าคนไทยอ่านหนังสือปีนึงไม่ถึง
<laughs> ว่า ใช่
เจ็ดถึงแปด บรรทัด
โอ
เอ้ อ คนไทยส่วนใหญ่ใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตในการ search พวกเรื่องราว gossip ดารานะเขามีการเปรียบเทียบมาแล้ว
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเทียบกับประเทศในอาเซียนเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เวียดนามเวียดนามเขาเช็คข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องข่าวสารใช่ไหม บ้านเรานี่บันเทิง
gossip ล้วนๆอ่ะก็อาจจะมีโอกาสในตลาดบันเทิงเยอะหน่อย
ขอสิบอย่างเดียวเลย อ่าฮะ
ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกันในคุยข่าวสิบโมง